สวัสดีครับอยู่กับผม เมดอินไทยแลนด์ ครับ เรามาอยู่กับโกเบสองร้อยครับพี่น้อง เอส เค สองร้อย มาดูการทำงานครับ คนขับนี่ก็โอ้ อายุ ไม่ธรรมดาแล้วครับ ถือว่าเป็นรุ่นเก่าครับพี่น้อง เที่ยวนี้ใส่จัดเต็มนะครับ น้ำใจคนไทยครับ บังเกอร์พี่น้องประชาชนครับ โอ้ใส่จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวขออีกหนึ่งตักครับ หลังเตาแล้ว โอ้ ชี้แล้วครับ พอแล้วครับขอบคุณครับ โอ้ เรียบร้อยดีครับตามีน้ำใจครับ เพื่อประชาชนทำดินบังเกอร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ